เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าได้สวมรองเท้าคู่ใหม่ ทำนายว่าช่วงนี้ดวงจะตกและไม่ดีเลย จากผลกรรมที่เคยทำควรหมั่นเข้าวัดทำบุญเพื่อเสริมดวง อาจจะมีปัญหากับคนในบ้าน ให้ระวังเรื่องสุขภาพหรืออาการเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ความรักคนโสดคุณมีเกณฑ์จะได้คนรู้ใจ ซึ่งเป็นคนที่อายุน้อยกว่ามาเป็นคู่ใจ ส่วนคนมีคู่ในระยะนี้จะมีความระแวงเกิดขึ้น จะมีปากเสียงกันบ่อย ซึ่งสาเหตุก็มาจากการปกปิด หรือมีความลับต่อกัน จนก่อเกิดกลายเป็นปัญหาที่สร้างเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาได้ดวงการเงินการงาน ด้านการเงินตอนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีเลย ช่วงนี้พยายามอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพราะอาจจะเกิดปัญหาเรื่องการเงินขึ้นได้ ด้านการงาน งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ค่อนข้างจะมีอุปสรรคมากอยู่พอสมควร และตัวคุณเองก็มีโอกาสจะโดนย้าย หรืออาจจะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพเลขมงคลให้โชค สามเก้า ห้าหก เจ็ดหก และ เจ็ดแปดสาม
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ